โอเคครับ ก็ มา ทำตัว switching กันดีกว่า จริงแล้วผมก็มีโปรเจกต์ตรงที่ว่า ไอตัว regulate ที่ท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยครับ เป็น switching ที่มันเป็น เป็นไอเนี้ย เป็น regulate ที่อะไรนะ เบอร์อะไรเนี่ย รุ่นอะไรนะ เอ พี APS สามศูนย์ศูนย์ห้า เอ สามศูนย์ห้า เอ เพราะนั้น คราวนี้ไอ้สามศูนย์ห้า เอ เนี่ยมันมันจะเป็น สามสิบโวลต์นะครับ แล้วก็ตามด้วยห้าแอมป์ อันนี้คือ V อันนี้คือ สามสิบโวลต์ห้าแอมป์ซึ่ง พอดีผมลองกับโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กทั่วไปแล้วเนี่ย มันมันแอมป์ไม่พอ อย่างเช่นนะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เนี่ยใช้ตั้งหกแอมป์ เห็นไหมพอเวลาผมมา test ผมไม่พอ ผมก็เลยมีไอเดียตรงที่ว่าผมจะเอา switching สองตัวเนี่ย มา มา cross fire กันหรือว่าบริษัท cross fire ด้วย เขาจะมามา double ก็ได้อะมาเพิ่มเอาเอากระแส เพราะนั้นโจทย์ของผมก็คือว่าผมก็เลย คิดง่ายๆนะครับ คือผมก็มี power สองตัวใช่ไหมผมคิดง่ายๆเลยนะ PSU ผมมี power สองตัว ผมคิดง่ายๆเลย PSU นะครับ ผมคิดง่ายๆนะครับ ผมจะเอา PSU สองตัวเนี้ย มารวมกัน มารวมกันอย่างนี้ นะครับ เพื่อที่จะเอา เอาไอ้ไอ้เจ้าเนี้ยสามสิบโวลต์ สามสิบโวลต์นะครับ แล้วก็ให้ได้สักสิบแอมป์เลย ใช่ไหม เอามามารวมกัน เพราะนั้นเราโจทย์เราก็ต้องทำไง มันก็เลยมีทฤษฎีหนึ่งว่าเอาไดโอด มาใช้งาน นะ เอาไดโอดมาใช้งาน เนี่ยเราเราจะจำอย่างนี้แล้วออกมาอย่างนี้เลย นะครับ แล้วให้เป็น V บวก ใช่ไหมให้เป็น V บวกไอตัว แสงก็ไม่เป็นใจเลยเนาะ ให้เป็น V บวก ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ให้ V บวกออกตรงเนี้ยมันมันได้เท่ากับ มันได้เท่ากับสามสิบ โวลต์ สิบแอมป์เลยสามสิบโวลต์ สิบแอมป์เลย เพราะนั้น มันก็มี ความคิด ที่ว่าแล้วก็ไปงัดเอาอุปกรณ์หนึ่งมาจาก power supply เดี๋ยวผมจะบอกว่าไปงัดอะไรมา ก่อนอื่นเรามาดูทฤษฎีก่อน นะครับเอาลายนี้คือบวกนะ ผมไม่พูดถึงกาวนะ ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะกาวมันเป็นเราต้องมาร่วมกันอยู่แล้ว เพราะนั้นเอาเฉพาะ V บวก เอา V บวกมาเนี่ย เราก็ต้องเอาไดโอดมากั้นใช่ไหม ตามสูตรสากลไฟฟ้าเอาไดโอดมากั้น แบบนี้ เอาไดโอดมากั้นแบบนี้ แบบนี้นะครับ ถึงจะได้ V out ใช่ไหมถึงจะได้ V out เพราะนั้น ไอไดโอดตรงนี้เราจะไปหามาจากไหน ไดโอดตัวนี้มาหาจากไหน ผมก็เลยไปสอดแสวงหามาว่า มัน มันอยู่ในพวก power supply แบบนี้นี่นี่มันอยู่ในพวก power supply แบบนี้ ซึ่ง ผมก็แกะมาแล้ว ตัวนี้ แกะมาแล้วนะ มันเอาละมงไปไหน นี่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 เป็นเบอร์นี้ ผมได้เบอร์นี้มา ดูแป๊บนึงนะว่าเบอร์ไหน ขอดูเบอร์แป๊บนึง อ่าผมได้เบอร์นี้มา นี่นี่นี่มันเป็นเบอร์นี้เบอร์เบอร์นี้ สามศูนย์ A สี่ห้า ซี ที ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าสามศูนย์ A สี่ห้า ซี ที เนี่ยมัน มันมัน แอมเยอะนะฮะมันแอมเยอะก็เลย เอาเขามา ต่อร่วม นะครับ ต่อร่วมก็คือมันก็จะได้เป็นสภาพตามนี้เลย เอาเดี๋ยวผมวาดนี้ก่อน ผมก็จะวาด วาดเป็นตัวถังแบบนี้ เห็นไหม มีสามขา คือขา ขากลางเนี่ย ขากลางกับขาเนี้ย ขากลางกับตรงเนี้ยมัน มันเป็นชิ้นเดียวกัน มันเป็นชิ้นเดียวกัน ถูกไหมขากลาง ขากลางกับขาเนี้ยมันชิ้นเดียวกัน เพราะนั้นสัญลักษณ์ไดโอดมันหันหน้าเข้าหากันอยู่แล้ว ตามรูปนี้เลย เพราะนั้นเราก็เอาอันนี้เข้า PSU หนึ่ง PSU สอง PSU หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาจาก PSU สอง เพราะนั้นก็อันนี้จะได้เอาเลย ได้เอา เห็นไหม ผมก็ไปหามาแล้วผมก็ต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ไง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะไม่ไม่รู้นะใครอาจจะต่อไม่เหมือนผมก็ได้ นะครับอันอันนี้ผมไว้สำหรับเกาะ เกาะไอตัว power supply รู้สึกลบจะอยู่ฝั่งนี้นะตามขั้วลบจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็บวกอยู่ฝั่งนี้ผมก็เอาบวกเห็นไหมครับ บวกเข้าขาเลย ขาแรก และเอาเนี่ยก็เอาไปใช้โดยใช้เส้นสีดำนี้ ส่วน in อีกทีอีก PSU หนึ่ง in ใช่ไหมอีก PSU หนึ่งเนี่ย ผมก็จำเป็น จำเป็นไอ้นี่มานะครับเพื่อที่เราจะไปเกาะ power supply อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูหลังจาก หลังจากที่ จบอธิบายแล้วเดี๋ยวไปลองใช้งานจริงดูว่ามันจะเป็นยังไงอาจจะต้องใช้กล้องตัวโทรศัพท์ เทส แต่นี้คือมาบอกว่า เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้ แล้วหาอุปกรณ์ได้ง่ายด้วยแต่ power supply เนี่ยมันมีหลายตัวนะบางตัวมีตั้ง สี่ตัวด้วยซ้ำ เราสามารถดึงมาใช้ได้ ถ้าเราคิดว่าแอมมันไม่พอใช่ไหม ไปเทียบ ไปเทียบ อี ซี จี นะฮะไปเทียบ อี ซี จี คือไอตัว schematic นั่นแหละเอ้ยต้องเรียกว่า ต้องเรียกว่าอะไรไดแกรมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ของเขาว่ามันทนแรงดันได้เท่าไหร่ แล้วก็ทนกระแสได้เท่าไหร่ แต่ในโจทย์ของ power supply ผมเนี่ยมัน มันมันใช้แค่สิบแอมป์ ก็เลยเบอร์นี้ หยิบมานี่กำลังดี โอเคเดี๋ยวไปดูการใช้จริงกันนะครับกล้อง อ่าผมจะซูมดูให้คร่าวๆนะครับนี่นี่คือการต่อ ต่ออันนี้ V out นะครับ PSU หนึ่ง PSU สอง โอเค เบอร์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ตามผมนะเพราะว่าผมถอดมาจาก power supply มันไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่า เน้นเอาแอมทนได้โวลต์ทนได้พอ โอเคอันนี้เป็น อันนี้เป็น PSU ที่ผมมี อันนี้คือเป็นยี่ห้อ PSU ที่ผมมี โอเคเดี๋ยว ไปลองต่อกัน อาจจะเป็นคลิปของโทรศัพท์นะครับ โอเค ไปเจอกันนะ ครับก็เป็นตัวอย่างที่ผม ทำเรื่อง power supply นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะตัวนี้ คือเครื่องตัวนี้ Legion ตัวนี้นะครับ เป็น gaming ซึ่งกินแอมเกินอยู่แล้ว นะครับแต่ผมใช้ power supply สองตัว นะครับเป็นโมเดลนี้เลยนะครับ ซึ่งสังเกตไฟเห็นไหม ดีดเป็นจังหวะขึ้นสามแอมป์กว่า ซึ่งตัว regulate ไม่พอ เสร็จแล้วครับผมก็ได้ทำการ ขนานกับ power supply ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ ส่วนสายก็ดูตามคลิปนะฮะ จะเห็นหัวทำผมผมทำหัวหนีบไว้แบบนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วสังเกตเห็นไหมถ้า แรงดันสองฝั่งนะครับ ไม่เท่ากัน แรงดันสองฝั่งไม่เท่ากัน นะฮะซึ่ง V out จริงๆใน power supply ต่างยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะฮะถ้าแรงดันมันไม่เท่ากัน นะครับแอมป์ก็จะไม่ได้ด้วย เพราะนั้นเราก็ต้องปรับ ปรับให้มันเท่า เราก็ลดลดเล็กลดเล้งลงมาครับ อ่า อ่าโอเคครับ อ่าตรงประมาณนี้ นะฮะ เราก็จะได้ power supply ที่ไว้สำหรับลองเครื่องนะครับ ใช้ สิบ แอมป์ได้เลย ตัว ตัวไดโอดอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ไดโอดอยู่ฝั่งนี้ที่น็อตอยู่ ก็ ก็อุ่นๆอยู่นะ <laughs> อุ่นๆอยู่ โอเคครับ ก็มาฝากไว้นะฮะสำหรับเพื่อนๆช่างที่ติดปัญหาเรื่องนี้อยู่ นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า